ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้นะเราก็จะมาชี้แจง <laughs> อีกแล้วนะฮะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนอายุนั่นแหละฮะ ซึ่งมันก็มีปัญหามา นานแล้วนะ ซึ่ง ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าสรุปปัญหามันเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะ ผมก็เลยทำคลิปชี้แจงแบบแบบลวกๆไปนะฮะ ซึ่งมันก็ทำให้ <laughs> ซึ่งมันก็คือเจ๊งนั่นแหละฮะ คือโดนด่ายับนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจนะฮะที่จะ ลบแล้วก็ไปศึกษามาก่อนนะฮะ ศึกษาใหม่ แล้วก็ได้มาเป็นคลิปนี้แทนฮะ โอเค วันนี้เรามาจะจะมาชี้แจงกันนะฮะว่า แล้วทำไมนะฮะคุณจึงเปลี่ยนอายุไม่ได้นะฮะ ปัญหานี้นะมีร้อยคนร้อยกว่าคนที่มาคอมเมนต์นะฮะ ซึ่งผมก็ทำช้ามากเลยแหละ คือพูดง่ายๆคือขี้เกียจนะ <laughs> คือไม่ใช่ปัญหาทางเทคโนโลยีนะ ถ้าเกิดไม่ใช่แคสเกมนี่นี่ไม่เกี่ยวกับปัญหาทางเทคโนโลยีนะ แต่มันเกี่ยวกับปัญหาทาง ความขี้เกียจนะฮะ โอเค เราจะมาชี้แจงกันฮะ โอเคนะฮะ ปัญหาที่ทุกคนบอกกันเยอะนะฮะ ก็คือเดี๋ยวสักครู่นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวคือครั้งนี้ผมไม่เข้าไม่ไม่ใช้แอปพลิเคชันเข้านะฮะเขาผมจะใช้ในเว็บเพราะมันไวกว่านะฮะ แล้วผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีนะฮะ เข้าใจกันได้ดีกว่า ได้ดีพอๆกับแอปนะฮะ โอเค ตอนเรามาอยู่ในหน้า Account Info นะฮะ ใครที่เข้าไม่เป็นก็ ผมก็เคยพูดไปแล้วนะในคลิป สอนเปลี่ยนอายุในคลิปเก่าๆนะ โอเค เราจะเลื่อนมาข้างล่างฮะ นี่คือตัวปัญหานะฮะ <laughs> คือเนี่ยคำว่า birth birthday นะฮะ เนี่ย ตรงนี้นะ ผม คือมันจะเป็นสีเทาๆใช่ไหม เราจะไม่สามารถกดอะไรได้นะฮะ ถึงแม้จะกดให้ตายมันก็กดไม่ติดนะฮะ โอเค ปัญหา ปัญหานะมันเกิดจากการที่ คุณสังเกตฮะ ตรง คำว่า ปีเกิดฮะ ปีเกิด ของ Account นี้ฮะ ที่ผมตั้งไว้ก่อนหน้านี้ มันคือปีเกิด สองพันสิบเจ็ด นะฮะ คุณเห็นไหมฮะ โอเค มันเกิดว่า สองพันสิบเจ็ด นะ ซึ่งมันก็จะทำให้ Roblox เนี่ยคิดว่า เราเนี่ยอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี คือคำนวณสูตรคำนวณก็ง่ายๆนะฮะ ก็คือเออ เอาปีปัจจุบันฮะ เออ สองพันยี่สิบ ใช่ไหม ไปลบกับ ปีที่เราตั้งไว้นะฮะ ก็คือเมื่อกี้คือ สองพันสิบเจ็ด นะ อันนี้คือเคสตัวอย่าง แล้วก็จะกดเท่ากับ มันก็จะออกมาเป็นเลขสามนะ นี่คืออายุที่ Roblox เข้าใจว่า account คุณมีนะฮะ มันเข้าใจว่าคุณอายุ สาม ปีนะฮะ ซึ่ง มันก็จะทำให้ อ่า คุณ ไม่สามารถเปลี่ยนอายุได้นะฮะ คือมันจะเปลี่ยนอายุได้ก็ต่อเมื่อ account ของคุณนะฮะ มีเขาเรียกว่าอายุในตามตามธรรมชาติเนี่ยเกิน สิบสาม ปีแล้วนะฮะ ต้องเกินไปกว่านั้นฮะ ไม่มีวิธีอื่นที่จะเปลี่ยนแล้วมั้งนะฮะ คือถ้าเกิดจะเปลี่ยนก็อาจจะต้อง ไปติดต่อกับแอดมิน Roblox นะฮะ ให้เขาให้เขาให้เขาแบบปลดให้นะ แต่บางทีคุณอาจจะต้องมีหลักฐานหลายๆอย่างนะไปยื่นนะฮะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดคุณตั้งไปเวอร์จริงๆ Roblox ก็อาจจะแก้ให้นะ แต่ว่ามันจะยุ่งยากหน่อยนะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าวิธีติดต่อแอดมินเป็นยังไงนะฮะ แล้วเขาก็ โอเค เท่า สรุปก็คือคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนอายุได้ฮะ ถ้าเกิดคุณ อายุที่ตั้งก่อนหน้านี้อย่างเช่นหลายๆเคสก็คือตอนตอนสมัคร ไอ ดี ใหม่ๆนะฮะ ตั้งไปแบบเกินไปเกินเลยนะ เป็นอายุอายุแบบเกินไปเลยนะฮะ แบบว่าอายุแบบติดลบอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็คุณจะไม่สามารถแก้ได้นะ โอเค มันจะแก้ได้ มันจะปลดล็อกให้คุณแก้ก็ต่อเมื่อคุณอายุสิบ ไอ ไอดีนี้ของคุณอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปแล้ว โอเคนะ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนอายุได้ แต่แต่เอาจริงนะ คือถ้าเกิด ไอ ดี คุณโดนปลดล็อกแล้ว หลังจากอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปแล้ว ผมว่า คุณไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะฮะ แนะนำว่าอย่าเปลี่ยนนะ หรือเปลี่ยนก็ต้องดูดีๆก่อนนะฮะ ว่าจะจะตั้งมันปีอะไรนะฮะ เพราะว่าปีนี้มีความสำคัญมากนะฮะ ลองลองจากความสำคัญของปีก็คือ วันเกิดวันกับเดือนเนี่ยแหละฮะ เพราะว่าการที่ Roblox จะปลดให้เนี่ย มันจะต้องมีวันกับเดือนแล้วก็ปีที่ตรงกันเป๊ะๆเลยนะฮะ แต่แต่บางที Roblox อาจจะปรับปรับปลดอายุให้คุณ late ไปเป็นอาทิตย์นะฮะ เพราะว่า Roblox เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะ ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะ โอเค ซึ่งโอเค มันก็คือคุณต้องรอ <laughs> ต้องรออย่างเดียวนะฮะ หรือไม่ก็ต้องติดต่อแอดมิน โอเคนะ ตามปกติคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นอกจาก ต้องรอไปนะ รอหลายๆชาติเลยนะ โอเค เราจะมาดูของเคสที่ ปรับอายุตอนแรก เออเป็นสิบ สิบสามปีขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ไอ ดี หลักนะฮะ ที่อายุมากกว่า สิบสาม ปีนะฮะ โอเค เราก็จะมาดูนะ ใน setting นะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ โอเค ผมตั้งเป็น สองพันเจ็ด นะสำหรับ ไอ ดี นี้ก็คือ หนึ่ง มกราคม สองพันเจ็ด นะ ซึ่งมันก็เลยมาแล้วนะฮะทำให้ผมสามารถกดเพื่อเปลี่ยนอายุอะไรก็ได้นะฮะ ซึ่งการเปลี่ยนอายุมันก็ต้องระวังหน่อยนะ คือมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เช่นไปกด สองพันยี่สิบ นะซวยนะฮะ รอ สิบสาม ปีนี่แย่เลยนะฮะ เวลากด เวลาจะเปลี่ยนอายุอะไรก็ต้องดูดีๆก่อนนะฮะ โอเค ก็คือถ้าเกิดอายุอายุของ ไอ ดี คุณเนี่ยมากกว่า สิบสาม ขึ้นไปแล้วคุณจะสามารถเปลี่ยนอายุได้เลยนะฮะ ซึ่งคุณคุณจะอาอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะเกิดถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเปลี่ยนแบบผิดพลาดไปนะฮะอาจจะ อาจจะต้องรอนะฮะ โอเค ก็ผมว่าน่าจะเคลียร์แล้วล่ะ ถ้าเกิดสงสัยว่าเปลี่ยนอายุเปลี่ยนยังไงนะ ผมจะถอยหลังอายุไปแล้วกัน ผมจะตั้งเป็น สองพันสี่ แล้วกัน สองพันสี่ นะฮะพอตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมแปลว่าตั้งวันเดือนปีอะไรเรียบร้อยนะฮะ ให้เลื่อนมาข้างล่าง เห็นคำว่า save นี้ไหมฮะ เนี่ยที่สีฟ้าเนี่ย ผมกดฮะ อ่ะ กด save ไปนะฮะ อ่ะ นี่ฮะ มันก็จะขึ้นว่า save เรียบร้อยนะฮะ โอเค แล้วก็กดโอเคไปนะฮะ เท่านี้นะฮะ อายุของคุณก็จะเปลี่ยนได้แล้วนะฮะ ซึ่งแนะนำว่าปัจจุบันที่ลงคลิปนะ อย่าตั้งเกิน สองพันหก จะดีที่สุดนะฮะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะฮะ โอเค งั้นก็ผมว่าเราจะก็เคลียร์แล้วล่ะ ส่วนใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะฮะ โอเค วันนี้ก็นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ